สบายดีทุกคนตอนนี้ประดับดินเดินทางระวังเมืองนาไก่จะไปหาเมืองยมมาชาทุกคนระวังทางจะมีเขื่อนน้ำเทินสองยู่วันนี้นะประดับดินก็เลยว่าแวะมาไทยเมื่อกี้นี้ประดับดินก็ขี่รถลงจากภูลงมานะ มาเราก็จะมาฮอดน้ำเขื่อนน้ำเทินสองนะก็เลยจะพาทุกคนมาย่างรอบบริเวณเขื่อนน้ำเทินสองกันเนาะว่าจะเป็นจนังไรจะงามจานปะไรแต่ปารดินเห็นภาพบรรยากาศแล้วเพิ่นเฮ็ดงามงามอยู่บนด้านหน้าของเขื่อนนี่เนาะอันนี้ก็จะเป็นบอนอ่ว่าจาังไรบอนผลิตไฟฟ้านะบอลตัวเขื่อนี่ว่าจานนะังไรเนาะเดี๋ยวปารดินจะ ลองพาทุกคนยางเราเบริการทุกคนเครื่อนไฟฟ้าแห่งนี้น่าจะเปลี่ยนบริษัทจากประเทศฝรั่งเศสจากประเทศไทยแล้วก็ลาวเนาะรวมกัน3ประเทศนะก็จะเป็นเคลื่อนไฟฟ้าน้ำเทือนสองก็จะมีทางน่าจะมีทางหุ้นส่วนจากฝรั่งเศสจากประเทศไทยแล้วก็น่าจะเป็นหุ้นส่วนของการไฟฟ้าลาวอยู่นําอันนี้ก็จะเป็นบริเวณด้านใน ด้านหน้าของของเขืือน,น้ำเทือนสองบริเวณแถวแถวนี้เพิ่นก็ให้ทุกคนสามารถมายางเลาะยางดิ้นยางอย่างได้แถวนี้ประมาณนี้เดีย๋ยวจะพายางลงไปทันบอลที่น้ำไหลลงมาบอลที่เพิ่นติดตั้งเครื่องอ,อย่างเครื่องปั่นไฟแบน้ำเทือนสองน้ำเทือนสอง ถือว่าเป็นเคลอนเคลอนหนึ่งเนาะที่คนเว้าถึงหลายที่สุดช่วงหนึ่งถือว่าเป็นเมื่อก่อนท่านเป็นเป็นเคลอนที่เมื่อนเป็นเคลอนที่ใหญ่ที่สุดในลาวอ่ะแต่ว่าตอนนี้อันเคลอนที่ใหญ่ก็ใหญ่มีเคลอนใหญ่ใหญ่มาเลยเรื่อยๆเนาะน้ำสายน้ำนี้เป็นสาย,น,น,น,สายน้ำที่ใหญ่หลายว่ะเราดิ้นกับบอแน่ใจวันนี้เพ่นก็จะมี าสารพระภูมิแล้วก็มีหูป,ปั้นพญานาคอยู่บันนี้งามงาม เป็นสายน้ำทีใหญ่เสือประดิษฐ่โมเน่ใจวะสายน้ำสายน้ำไหลลงมาทางไหนสายน้ำไหลลงมามทางนีเละ่ะแล้วคนตัดบอลนี้สิวะห้ามเข้าคนไว้เข้าไปแล้วจับนี้ไปบ้านแค่จะเป็นบอนอัน เป็นเปนห้องจักห้งงานอ่ะเป็นบอลห้องงานปันนงงนป่นไฟน่าจะน้ำน่าจะไหลลงมาจากเทิงแล้วก็มีบอนปั่นไฟอยู่ในหะนี่เป็นภาพบรรยากาศอยู่นี่ ยงก็ออกจากนี่ไปหาเมืองยมราชประมาณจักทาไร่ประมาณจักสิบสิบสองสิบสามลักนี่แหละขี่ขึ้นไปนี่เมื่อกี้นี่ป้าดดินงก็ขี่ลงจากภูล,ลงมาแล้วมาฮอดบอเคื่อนนี่วัในใแจ๊บาัตนี่ต้องขี่ขึ้นภูขี่ขึ้นภูน่าจะข้ามภูโน่นี้ไปแล้วน่าจะเป็นเมืองยมราชแล้ว ก็ยังบ่เคยมาจากเธอละก็เป็นการเดินทางที่บ่ได้คาดหวังอีกอย่างนะเวลาเราเดินทางเราไ่ได้คาดหวังอีหย่างนี่มันจะได้อีกอย่างลายเด้ถ้าเฮาคาดหวังอีหย่างลายมันจะบ่ไดอีหอย่างลายทุกคนเคยได้ยินอันอีหย่างก็เคเอนะเป็นพญาตเป็นเชื้อโรคหรือว่าเป็นผู้ป่ปวยทางจิตอีกแบบหนึงน่งของคนญี่ปุ่นว่ะ เขาเจ้าคิดว่าเวลาไปเที่ยวอันปารีสน่ะไปเที่ยวฝรั่งเศสน,น่ะในความฝันของเขาว่าจ,จะเป็นท่านจะเป็นจังซี่นะคาดหวังสูงเนาะ mm hmm. เวลาไปเที่ยวแล้วมันบ่ได้ตามทีเขาเจ้าคาดหวังนะไปแล้วอาจจะบ่ได้งามตามที่ความฝันของเขาอยู่ในหัวหรือว่ามันบ่ได้เป็นในนิยายอย่างจังซี่นะเ <c oughs> พราะไปแล้วก็ผิดหวังผิดหวังก็เลยเกิดมีโรคอันหนึ่งขึ้นมาโดยกลายเป็นโรคที กำหนดขึ้นมาไหมพระราดินก็ชื่ออ่าซื้อโลกขั้นบดได้ละโลกอีอย่างก็จะประมาณนั่นอ่ะอันนี้พระราดินกาลังเว้าถึงว่าถ้าเาบอคาดหวังอีอย่างมันมักได้อีอย่างนะถ้าเาคาดหวังหลายมันจะมักบดได้หลายนะคาดหวังหลายก็ผิดหวังหลายคาดหวังน้อยก็ผิดหวังน้อยบอคาดหวังเลยก็ต้องผิดหวังเลยนะอันนี้พระราดินก็มาแบบบอได้คาดหวังอีอย่างก็เดินทางมาเรื่อยๆน่ะเห็นอีอย่างก็แวะพักแวะเที่ยวแวะชมกันไปเรื่อย แล้วก็เห็น,นอย่างหลายๆายอย่างแล้วก็พระรานินก็ดีใจที่ได้มาทางใต้เนาะด้เห็นหลายๆอย่างที่แตกจากทางเหนือเพราะปกติไอเที่ยวได้ทางเหนือเดี๋ยวพระิานินจะลองขี่รถเลาะขึ้นไปนี้ให้ทุกคนได้เบิ่งกันบริเวณแถวๆนี้ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณทางเข้าเมื่อกี้นี้ปัตตินก็ขี่รถผ่านมาบ่อนี้เธอเนี่ยปัตตบินจะยางลงมาบนอนี้นะให้ทุกคนได้บิ่งกันยูบริเวณบ่อนขัวเขาาอื่นมาเฮือนจักปันไฟน่ะเือนจักไฟสิเือนจักปั่นไฟอย่างเย็นเขียน เดี๋ยวสำหรับลิปนี้ประด,ดินจะจบไว้แต่เพียงเท่านี้เนาะขอขอบใจทุกคนที่เข้ามาเบิง์พอดีว่าขี่รถพานมาโดยที่บบได้ตั้งใจบ่กคิดว่าจะมีเค่อนอยู่บนนี้นะขีะ่รถลงมาเรื่อยๆแล้วก็เห็นก็เลยแวทายทุกคนได้เบิงกันอันนี้คือเค่อนน้ำเทินสองนั่นเองทุกคนก็ขอบใจทุกคนที่เข้ามาเบิงแล้วก็หลายๆคนก็เบิงจนจบนะต้องขอขอบใจเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปต่อไปสำหรับลิปนี้สบายดี